สามใบเทาตลอดสัญญา คันนี้เป็นรุ่น Sportage นะครับ ให้ดูนี่ สเกิร์ตแต่งรอบคันกระจังหน้าสวยๆนะ ไฟ แอล อี ดี โคมไฟใส่กระดึบเลยนะครับ หัวล้อเดิมศูนย์ยางเต็มนะครับ มือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับ เออ มิตซูแอทาสีขาวมีไหมมีครับผมนะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีครบนะครับ ด้านในนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำกว้างนั่งสบายนะจ๊ะ ซิตี้ ครับเริ่มต้น สี่พัน นะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power เดิมนะ หุ้มหนังด้วยนะ จอนะ touch screen นะครับ แอร์เย็นฉ่ำเกียร์ออโต้เบาะผ้าและกระจกปรับไฟฟ้านะจ๊ะ อ่ะใครหารถเก๋งนะอีโก้คาร์เครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสอง นะ Nissan Almera เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะ คันนี้นะครับ แคปได้เลยนะ ค่างวดคันนี้ขอ สามใบเทานะครับ สนใจแคปได้เลยนะ